ครับมาพบกับครูโก้เกรียงไกรแย้มขยายเช่นเคยครับวันนี้จะพาไปชมบูธภาพยนตร์สั้นนะครับอยู่ด้านนู้นนะครับแล้วก็ไปทำความรู้จักกับเด็กนักเรียนที่อยู่ชุมนุมภาพยนตร์สั้นหรือบ้านท่า Short Film นะครับหรือ BTJ Studio หรือเด็กสร้างหนังนะครับพาไปชมกันเลยครับ อันนี้ครับทีมงานให้เห็นทีมงานทุกคนเลยนะครับแผนที่ทีมงานทุกคนก่อนนะครับอันนี้คนแรกครับคนแรกทำมาที่ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อรัชตะ ชาเวียงครับ
ราชตะหรือชื่อเล่นชื่อ
กวินครับ
กวินนะครับชื่อกวินนะครับทำมาที่อะไรครับ
ถือไมค์บูมครับ
ไมค์บูมนะครับทำที่บันทึกเสียงก็ถือไมค์บูมนะครับไมค์ที่เราใช้แบบ shotgun ไมโครโฟนนะครับอันนี้นะครับทำมาที่ดีมากกวินเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเป็นคนต่อไปกันครับชื่ออะไรครับ
ธีรพัฒน์รัตนปัญญาครับ
ธีรพัฒน์รัตนยาชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
เฟรมครับ
น้องเฟรมนะครับเป็นประธานโรงเรียนนะครับแล้วก็เป็นประธานชุมนุมด้วย อันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ทีหลังนะครับคนต่อไปครับ
ชื่อเด็กหญิงพนาลากรเกียรติตระกูลค่ะ ชื่อเล่นชื่อแทมมี่ค่ะ
น้องแทมมี่นะครับน้องที่ทำหน้าที่อะไรครับ
ผู้กำกับค่ะ
ภูมิก็เดี๋ยวย้อนกลับมาถามน้องเฟรมก่อนทำหน้าที่อะไรครับในบ้านท่า Short Film
ผู้กำกับการผลิตครับ
ก็คือผู้กำกับการผลิตดูแลการผลิตทั่วไปใช่ไหมอ๋อนะครับเป็นประธานต้องดูแลการผลิตนะครับอันนี้เป็นผู้กำกับคนต่อไปครับ
ชื่อเด็กหญิงศิริยา พรหมชนะค่ะ ชื่อเล่นชื่อกีตาร์ค่ะ
น้องกีตาร์ครับน้องกีตาร์นะครับทำหน้าที่อะไรครับ
ผู้ช่วยผู้กำกับค่ะ
ผู้ช่วยผู้กำกับก็คือจะช่วยแทมมี่นะครับในการกำกับภาพยนตร์แต่ละเรื่องนะครับ
ชื่อเด็กหญิงอลิสาสถาปิตานนท์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อไข่มุกค่ะ
ไข่มุกไม่ใช่ไข่เน่าใช่ไหม ไข่มุกฉันไข่มุกทำหน้าที่อะไรครับ
ผู้
อ๋อพูดในเป็นพูดไม่ได้เลยชื่อทำหน้าที่อะไรครับ
ผู้ควบคุมการแสดงค่ะ
ก็คือดูแลการแสดงดูแลนักแสดงอย่างนี้ใช่ไหม ดีมากดีมากใครแสดงไม่ดีเป็นไงตบ อ๋อไม่ใช่ก็คือบอกให้แสดงให้ดีนะครับคนต่อไปสำคัญมากในทีมงานนี้ชื่ออะไรครับ
ออมสินขอบเพชรครับ เด็ก
ออมสินชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ฟีโน่ครับ
ฟีโน่น้องฟีโน่นะครับถืออะไรอยู่ครับ
กล้องครับ
ถือกล้องก็คือทำที่สำคัญคือถ้าเราไม่มีตัวนี้นะเราถ่ายหนังได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับกล้องที่ใช้เป็นกล้องยี่ห้ออะไรลูก
นิคอนครับ
รุ่นอะไรลูก
นิคอนD5100ครับ
D5100 ไอ้ที่ถืออยู่นี่คืออะไรลูก
ชื่อหยินครับ
โชยุนใช่ไหมโชยุนก็โชยุนทำอะไรหน้าที่หมายมัน
คือการเลื่อนกล้องให้ smooth ขึ้นครับ ให้นิ่งขึ้น
โชยุนคือการสั่น
ครับ
ก็คือมันช่วยยังไงลูก
คือการถ่ายให้มันนิ่งขึ้นแล้ว smooth ให้ง่ายขึ้นครับ
อ๋อก็คือถ้าเราไม่ใช้การสั่นเนี่ยเราเอามือไปถือกล้องธรรมดามันก็จะอาจจะมือเราอาจจะ เคลื่อนได้แล้วก็ภาพที่ได้มันก็จะสั่นแต่ถ้าเราใช้การสั่นเนี่ยมันจะ smooth ใช่ไหม
ครับ
อ๋อโอเคอันนี้ทำหน้าที่บันทึกภาพเก่งมากลูกเก่งมากนะครับดูบูธทั่วๆไปครับนี่บูธทั่วๆไปอยากรู้ ขั้นตอนไหนที่ยากสุดขั้นตอนไหนที่ยากสุดในการถ่ายทำภาพยนตร์
ขั้นตอนการคิดบทครับ
ขั้นตอนคิดบท
ครับ
ทำไมถึงเป็นขั้นตอนการคิดบทยากสุดเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเรา เราได้หัวข้อมาแล้วใช่ไหมเราก็มานั่งคิดบท
อ่า
การคิดบทเนี่ยครับเราต้องคิดคำพูดออกมา
อ๋อ
มันเลยยาก
อ๋อก็คือคิดบทคิดเนื้อเรื่องพวกนี้ใช่ไหมมันยากอ๋อแล้วแต่ละเรื่องเนี่ยถามว่าผู้อยากรู้ว่าใช้เวลาในการคิดเนื้อเรื่องอะไรนานไหม
ให้เข้ากับสถานการณ์ นานครับ
ประมาณกี่วันวันหนึ่งหรือเดือนหนึ่งหรือปีหนึ่ง
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเลยนะครับเดือนหนึ่งเลยในการคิดเนื้อเรื่องภาพยนตร์นะครับยากนะผม ยากแล้วเดี๋ยวก่อนที่จะมาดูถึงเนื้อเรื่องคิดเนื้อเรื่องครูอยากรู้ว่าขั้นตอนมันมีอะไรบ้างใครจะตอบ ไข่มุกขั้นตอนในการผลิตภาพยนตร์หนึ่งเรื่องเนี่ยว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้าง
การประชุมวางแผนค่ะ
ต้องประชุมวางแผนก่อนอะไรต่อ
การค้นคว้าหาข้อมูล
ค้นคว้าหาข้อมูลเมื่อประชุมวางแผนเสร็จแล้วต้องไปค้นว่าไอสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมอ๋ออะไรต่อ
การกำหนดแนวคิดค่ะ
กำหนดแนวคิดก็คือส่วนมากแนวคิดก็ให้มาเรามาแล้วใช่ไหมเราก็คือคิดอะไรต่อไปครับ
การเขียนเรื่องย่อค่ะ
การเขียนเรื่องย่อเขียนเรื่องย่อต่อไปครับ
การเขียนโครงเรื่องขยาย
โครงเรื่องขยาย
การเขียนบทภาพยนตร์
บทภาพยนตร์
การเขียนบทถ่ายทำ
บทถ่ายทำ
และก็การเขียนบทภาพ
บทภาพก็คือเป็น storyboard ใช่ไหมอ๋อก็คือร่างเป็นวาดรูปเป็นอย่างงี้ใช่ไหมว่าถ่ายมุมไหนอย่างงี้ใช่ไหมครับต่อไป
สุดท้ายก็ตัดต่อค่ะ
แล้วไม่ถ่ายทำลูก <laughs> ต้องถ่ายทำก่อนใช่ไหมอันนี้ตื่นเต้นกล้องส่องแล้วตื่นเต้นต้องทำอะไรก่อนนะ
การถ่ายทำและตัดต่อ
อ๋อถ่ายทำก่อนแล้วก็ตัดต่อนะครับตัดต่อส่วนมากที่เราตัดต่อกันใช้โปรแกรมอะไร
ถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์ก็จะใช้ Video Studio Pro 2023
อ๋อเป็นโปรแกรมที่ไว้ตัดต่อเป็น Video Studio Pro 2023 ใช่ไหมครับแล้วถ้าเป็นอย่างอื่นล่ะคือมีอย่างอื่นไหม
ใช่ครับ ถ้าในมือถือก็เป็น KineMaster ครับ
อ๋อ KineMaster แล้วส่วนมากที่เราใช้คือโปรแกรมอะไรที่เราใช้
วิดีโอครับ Video Studio Pro 2023
อ๋อก็คือใช้ในคอมพิวเตอร์มากกว่าใช่ไหมโทรศัพท์เราก็อาจจะตัดต่อเป็นบางไฟล์บางเรื่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ โอเคมีเรื่องอะไรบ้างที่เด่นๆเอาก่อนที่จะถามว่า อยากรู้จากเรื่องแต่ละเรื่องอยากรู้กันว่าพวกเธอทำหนังกันเนี่ยได้อะไรใครตอบ ทำหนังได้อะไร
ได้กระบวนการคิดค่ะมีวินัย
อ่า
ซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ความพอเพียง
เออ
แล้วก็จิตสาธารณะด้วยค่ะ
มีอะไรมีวินัย
ค่ะ กระบวนการคิด
กระบวนการคิด
ซื่อสัตย์สุจริต
ซื่อสัตย์สุจริต
ความพอเพียงแล้วก็จิตสาธารณะค่ะ
พอเพียง จิตสาธารณะก็คือ5ประการของโครงการโรงเรียนสุจริตใช่ไหมลูกอ๋อแล้วกระบวนการคิดยังไงลูก
ใช่ค่ะ คือทีม BTJ Studio เด็กสร้างหนังนะคะ
อ่า
จะร่วมกันประชุมวางแผนเสนอแนวคิดของแต่ละคน เพื่อให้เกิดกระบวนการคิดที่หลากหลายนำความคิดที่ได้มาวิเคราะห์ สังเคราะห์วางแผนก่อนลงมือปฏิบัติทำให้งานสายทำสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
อ๋อแล้วจิตสาธารณะล่ะเกี่ยวอะไรกับพวกเราได้จิตสาธารณะยังไง
ค่ะ ทีม BTJ Studio เด็กสร้างหนัง นอกจากการถ่ายทำภาพยนตร์สั้นทุกๆเรื่องแล้ว ทีม BTJ Studio เด็กสร้างหนังยังเป็นนักเรียนแกนนำโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพญาจักรโครงการโรงเรียนสุจริตของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ
อืม
แล้วยังร่วมทำความดีออกบูธประชาสัมพันธ์เสนอแนวคิด เสนอความดีในชุมชน ถ่ายทำกิจกรรมภายในโรงเรียนทุกกิจกรรมค่ะ
อ๋อเก่งมากโอ้โหเก่งมากเลยนะครับแต่มีก็คือเราได้ทั้งกระบวนการคิดคือเราต้องคิดอะพูดง่ายใช่ไหมเราต้องคิดแล้วก็เราต้องมีวินัยวินัยคือยังไงวินัยลองบอกเป็นรูปธรรมในวินัย
วินัยคือในการถ่ายทำภาพยนตร์สั้นค่ะ พวกหนูจะกำหนดระยะเวลาในการมาถ่ายทำ ทำให้ทุกคนมาทำหน้าที่ของตนเองในเวลาที่นัดหมายค่ะ แล้วก็ทำให้งานเสร็จตรงตามเวลาด้วยค่ะ
อืม อ๋อก็คือต้องมีวินัยถ้าไม่มีวินัยนี่ไม่สำเร็จแน่นอนภาพยนตร์หนึ่งเรื่องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วภาพยนตร์ที่ทีมหนูสร้างนี่มีอะไรบ้างเรื่องอะไรบ้าง
มีเรื่องของขวัญ
ของขวัญ
คีตะมวยไทย
คีตามวยไทย
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนอ๋อมี3เรื่องใช่ไหมโห 2 ปีสร้าง3เรื่องนี่ถือว่า
ใช่ค่ะ
<laughs> งานหนักพอนะครับ แล้วของขวัญสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรของขวัญเนี่ยภาพยนตร์เรื่องของขวัญ
เกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริต
อ๋อต่อต้านการทุจริตใช่ไหมครับมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องอะไร
เกี่ยวกับเรื่องการที่มีเด็กคนหนึ่งอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6
อ่า ครับ
กำลังจะจบไป
ครับ
แล้วพ่อเนี่ยครับก็ ประพฤติในทางที่ไม่ดีจะฝากลูกให้กับคุณครู
อ๋อ อ่า
แต่ลูกก็สอบได้ด้วยตัวเอง
อ๋อก็คือมีความมุ่งมั่นพยายามด้วยตนเอง
ใช่ครับ
ไม่ได้มี
เส้นสาย
ใต้โต๊ะอะไรเนี่ยนะอ๋อโหยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมแล้วเรื่องคีตามวยไทยอะคีตามวยไทย
ไม่มี
เกี่ยวกับเรื่องอะไร
เกี่ยวกับความพยายามค่ะ ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก
อ๋อก็คือความพยายามก็คือเกี่ยวกับทุจริตเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อยังไงอะ
คือ ทีมคีตะของโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพญาจักรได้รับเข้าแข่งขันคีตะมวยไทยค่ะ แต่ว่าทีมคู่แข่งเป็นถึงทีมแชมป์เก่าหลายสมัยแล้ว เด็กเด็กนักเรียนในทีมนั้นถึงเป็นถึงลูกผู้มีอิทธิพลด้วยค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าทีมคีตะมวยไทยสามารถชนะใจกรรมการได้เพราะว่ามีความพยายาม
มุ่งมั่นพยายาม จนทุ่มเทก็คือฝึกซ้อมใช่ไหม
ทุ่มเท ค่ะ
ก็คือสู้อะถึงแม้ทีมนั้นจะเป็นแชมป์มาแล้วก็มีผู้อิทธิพลแต่ก็กรรมการก็เลย ให้ชนะ
ค่ะ
ด้วยสายตากรรมการทุกคนทีมนี้เก่งเก่งใช่ไหมครูดูมาแล้วยอดเยี่ยมมากนะครับยอดเยี่ยมมากโอเคครับ บูธอันนี้บูธครับบูธให้ดูกว้างๆนะครับอันนี้ทีมงานนะครับทีมงานนะครับ อันนี้เราได้รางวัลอะไรมาลูกอันนี้ดูใกล้ๆหน่อยรางวัลอะไร
รางวัลรองชนะเลิศ
อันนี้ครับ
อันดับที่ 1
อันนี้เป็น
ของระดับประเทศครับ
ถ้วยรางวัลนะครับเป็นถ้วยรางวัลระดับประเทศนะครับเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับเป็นการประกวดภาพยนตร์สั้นสื่อสร้างสรรค์นะครับภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริตนะครับประจำปี
ครับ
2566 นะครับอันนี้เพิ่งจะได้มาหมาดๆเลยใช่ไหม
ครับ เดือนธันวาเนี่ยครับ
โอเคครับ ครับ สำหรับ ท่านใดที่อยากชมภาพยนตร์ ท่านใดที่อยากชมภาพยนตร์นะครับก็สามารถ search ที่ YouTube ได้นะครับอยากชมภาพยนตร์เรื่องไหนของโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพญาจักรก็ search ได้เลยนะครับก็จะมีภาพยนตร์เกือบทุกเรื่องครับตอนนี้ก็มีผลงานเป็น10ผลงานนะครับไม่ว่าจะเป็น MV Music Video เป็นภาพยนตร์สั้นนะครับล้วนแล้วแต่ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมให้เรียน ไม่ทุจริตนะครับเยอะมากก็ ไปชมกันด้วยนะนะครับพวกเราก็ขอสวัสดีแล้วก็ลาไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ